ร้านข้าวแกงและร้านของหวานในตำนานขวัญใจเด็กสยามยุค 90 ร้านนี้คือร้านกล้วยกล้วยกับร้านข้าวแกงลิโด้ค่ะ ทั้งสองร้านจะอยู่ด้วยกันแบบนี้เลย ซึ่งความเจ๋งก็คือทั้งสองร้านนี้อยู่คู่ Siam Square มานานมาก ชนิดที่เรียกได้ว่าอยู่คู่วัยรุ่นสยามมาแล้วทุกยุคทุกสมัย มาเริ่มที่ของข้าวกันก่อน เมนูข้าวแกงของที่ร้านก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วแต่วัน ราคาราดข้าว1อย่างอยู่ที่ 50 บาท เพิ่มกับอย่างละ 10 หรือถ้าอยากได้แยกกับไม่ราดข้าวก็อยู่ที่อย่างละ 50 บาท ปริมาณที่ได้ก็กำลังพออิ่ม เมนูที่ทานวันนี้อย่างกระเพราไก่ หมูทอดและไข่พะโล้ที่ถึงรสชาติของที่ร้านจะไม่เค็มมาก แต่ก็จัดได้ว่าอร่อย ใครไม่ชอบทานเค็มน่าจะชอบร้านนี้เลยค่ะ ในส่วนของของหวานก็จะมาจากร้านกล้วยกล้วยค่ะ ถ้าใครไม่รู้จะเลือกอะไร เราแนะนำให้ลองชุดกล้วยรวม ซึ่งจะเป็นการรวมเมนูทอดตัวเด่นที่มีส่วนผสมเป็นกล้วยของทางร้าน ราคา 60 บาท หรือกล้วยกำแพงที่เป็นวัฟเฟิลสูตรพิเศษของทางร้าน ราคา 89 บาทจานนี้ก็อร่อยไม่แพ้กัน น้ำปั่นราคาเริ่มต้นแก้วละ 50 บาทของที่ร้านก็ทำออกมาได้อร่อยเลยค่ะ อย่างเมนูกล้วยปั่น original ที่ถึงจะสั่งแบบหวานน้อยก็ยังเข้มข้นดี หรือกล้วยปั่นโอริโอก็จะมีรสหวานผสมความกรุบกรอบของตัวโอริโอและกลิ่นหอมจากกล้วย ใครที่อยากมาทานร้านกล้วยกล้วยกับข้าวแกงลิโด้เขาจะอยู่ที่ Lido Connect ชั้น 2 ใกล้ๆกับประตู Lido Connect Hall 3 เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงครึ่งปิดประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลหรือวันหยุดยาวที่ร้านก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนกันบ้าง ใครที่ชอบเมนูไหนของที่ร้านก็อย่าลืมแวะมาคอมเมนต์แนะนำกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ